เรียกว่าก็เป็นหนึ่งไลฟ์ยามเย็นที่เต็มไปด้วยบรรยากาศสบายๆค่ะสำหรับหนุ่มแน็กชาลีที่ได้มาไลฟ์กับแก๊งน้องๆทำเพลงในวันที่ 5 กุมภาพันธ์
ซึ่งในไลน์นี้ก็มีบางตอนค่ะที่แน็กชาลีได้พูดถึงประเด็นที่แฟนๆมักสงสัยว่าทำไมชาลียังคงเก็บของเก่าๆไว้ที่เดิมๆ โดยชาลีก็ได้ให้คำตอบว่าอะไรที่มีคนตั้งใจทำให้เราผมไม่ทิ้งมัน ต่อให้เสื้อตัวนั้นจะมีหน้าใครอยู่บนนั้น ผมก็ไม่ทิ้ง เพราะมันยังคงใช้ได้และยังคงใส่ได้ ซึ่งก็ยังใส่นอนได้หรือเอาไปให้ใครใส่ก็ได้ค่ะซึ่งในไลน์นี้แน็กก็ได้พูดถึงของในบ้านหลังเก่าที่ไฟไหม้และแน็กก็ได้เผยว่าผมเป็นคนที่ชอบมีความทรงจำเก็บอยู่กับที่ไว้ สมมุติว่าเราเคยเจอคนหนึ่งที่มีความสุขกันปุ๊บ แล้วถ้าแยกย้าย อะไรที่มันยังคงค้างไว้ ผมก็จะวางทิ้งไว้ทั้งหมด เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
ก็คือมีหลายคนไม่เข้าใจพี่ ถามว่าทำไมยังเก็บอะไรเดิมๆอะไรซ้ำๆวางอยู่ผมก็จะบอกเหมือนเดิมว่าอะไรที่คนเคยตั้งใจทำให้เราผมไม่ทิ้งมันแล้วผมไม่มีความรู้สึกว่าต่อให้เสื้อมันจะเป็นหน้าใครอยู่บนนั้นอ่ะผมไม่ทิ้งมันผมยังใช้ได้ในเมื่อมันยังใส่ได้มันยังใส่นอนได้หรือเอาไปให้ใครใส่ได้ผมไม่ทิ้งมันทุกอย่างผมจะเก็บไว้หมดแกะกันของเต็มเสียดายของ
แบงค์ใช่
ผมไม่พูดถึงว่าของอย่างอื่นด้วยสมมติถ้าไม่ใช่เงินมีของอย่างอื่นที่น่าเสียดายเยอะ
พวกเครื่องดนตรีใช่ไหม
คน เครื่องดนตรีไม่ใช่เครื่องดนตรีอย่างเดียวของอีกเยอะมากมายของสะสมที่แบบมันเป็นเนี่ยแล้วคือแบบมันมีของที่แบบดีๆที่ยังใช้งานได้ก็มีใช้งานไม่ได้แล้วก็มีแต่ว่าคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแปลกคนแม่งไม่ค่อยเชื่อพี่
โอ้
อืม
ทำไมรู้ว่าพี่มันเป็นแนวแบบว่าคือถ้าเป็นคนอื่นก็คงรีบรีโนเวทคงจัดการอะไรทุกอย่างนะผมพวกแบบว่าชอบมีความทรงจำก็จะ <laughs> เก็บแต่ละที่ไว้สมมุติว่าเราเคยเจอคนนึงมีความสุขกันปุ๊บแล้วช่วงมีความสุขกันปุ๊บแล้วมีแยกย้ายอะไรที่มันค้างไว้ผมก็จะวางทิ้งไว้ทั้งหมดเพื่อดูเพื่อดูเพื่อดูเหมือนคนรวยนะแต่ไม่ได้รวยนะแต่เหมือนคนรวยนะคือบ้านหลังนึงใหญ่แค่ไหนนะใหญ่เป็นไร่นะสร้างตึกกี่ชั้นกี่ชั้นขึ้นมานะ
ใช่
จ่ายไปปุ๊บผมก็จะทิ้งไว้เก็บไว้เป็นที่ระลึกดูในแต่ละอย่างดูไว้หมด
มันจะ ผมพี่แน็กอ่ะ
โอ้
เขาทำงานมาได้เงินเยอะแต่จริงๆแล้วเขาเอาเงินอ่ะไปซื้อของเล่นหมด
กูซื้อหมดทุกอย่าง
ซื้อของเล่นหมด
ซื้อที่ได้เล่นได้เห็นคนเล่นนะแค่นั้นพอละมีความสุข
เขาไม่รู้หรอกแบรนด์นงแบรนด์เนมคืออะไรเขาอยากได้รถบังคับคันใหม่
ใช่ใช่ ซื้อมอเตอร์ไซค์บังคับ กูยังไม่ได้แตะเลยเนี่ยไม่ได้แตะเลยเนี่ย
จริงผมเชียร์พี่แน็กเลี้ยงปลาวาฬอยู่ตอนเนี้ย
ปลาวาฬใช่บ่อเนี้ย
เพราะว่า บ่อเนี่ยแต่ว่าต้องทำเป็นแบบบำบัดน้ำทะเลป่ะพี่
แล้วก็เจ็ตสกีเอาออกเลย
เดี๋ยวไอ้นี่เฮ้ย
น่าจะขับไม่ได้อะ
วันนี้ที่ไปที่บ้านไฟไหม้แล้วสิ่งที่ชอบอันหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะเดี๋ยวจะไปทำคอนเทนต์ประมาณว่า
อะไรพี่
รีวิวของ FC ให้เพราะตอนแรก
อ๋อใช่ใช่ใช่
รีวิวของ FC ให้
ไอออฟอ่ะ
เต็มเลย
ก็ไปเคลียร์ของกันไปเคลียร์เจอตังเจออะไรเจอนู่นนี่เจอของรองเท้าอะไรที่มันใช้ได้ฮะก็ใส่ใช้ได้ก็แยกย้ายกันไปกางเกงใน FC อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะแยกย้ายให้ทุกคนได้ใช้
ผมเอามาไว้ใส่เอง
เออ
แพ็คหนึ่ง
แพ็คหนึ่งเห็นแล้ว
จริงๆกางเกงใน FC เสื้อ FC ยังเต็มเลยผมรู้สึกว่าเนี่ยเดี๋ยววันไหนเรา ตอนแรกจะยกมาหลายอย่างเลยบอกเฮ้ยออฟป่ะเดี๋ยววันไหนเรามาขาย
จริง
ติดอะไรก็ติดไปเลยเห็นเยอะเลย
โอ้ยเยอะจริงจริงจริง
จริงผมว่าพี่ใส่ชุด
ผมอยากขายของ FC ด้วย
ขุดเหมืองอะแบบ feel หาสมบัติ ผมว่า
ไม่หรอกกูเดินตัวเปล่ายังร้อนเลยนะนั่นนะ
โอ้โห
ยังร้อน
เอ้ยผมว่าพี่ทำใหม่เป็นห้องซาวน่าดีกว่า
เดินไปก็เหมือนซาวน่าแล้ว ก็อุปกรณ์ดนตรี
ใช่
พี่ก้าบอกว่ากลับมาแล้วพี่ก้าบอกว่าเอ้าเนี่ยเดี๋ยวพี่เคลียร์ตู้ใหญ่นี้ให้ก็เก็บของได้แล้วบอกพี่ก้า ไม่รู้จะอธิบายไงต้องใหญ่กว่านี้10 เท่า ถ้าเอามันเรียงกันก็ต้องสมมติหนึ่งตัวมันนี้ฮะเราเรียงกัน1 2 3 3 ตัวต่อ1 เมตรนู่น สุดบ่อ
จริงแบบว่าเบ็ดตกปลานี้ก็คือ
ร้าน
เนี่ย
เบ็ด
คนไลฟ์เนี่ย1,500 คน500คนเนี่ย
นี่
ก็คือสามารถมีตกได้ทุกคน
คือ มีตกได้ทุกคนอ่ะ
คนผู้ขับ
เนี่ยข้างบ่อเนี่ย
เอาเลยพี่
เนี่ยถาม FC แต่ก่อนมีคนด่าพี่ด้วยบอกว่าโอ้ยโม้เรื่องเบ็ดตกปลามันจะเป็นจริงได้ไงคนอะไรมันจะมีงั้นกูบอกว่าวันนี้คือตั้งใจไปหาอุปกรณ์เบ็ดที่ดีๆมาให้ทุกคนใช่ไหมแต่พอไปถึงปุ๊บ
เลือกไม่ถูกเลย
แม่งหาไม่ไหวก็เลย
คือมันเยอะเกิน
หยิบอันห่วยๆมากมาหมดเลยคือไหนแม่งดูแข็งๆเผื่อใครตีไอ้พวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้มันเยอะจัดจนแบบช่างแม่งเอาห่วยๆมาพอละ
เผื่อสำหรับแบบคนมือใหม่จะได้แบบคุ้นชินกับอุปกรณ์ก่อน
ใช่ โยน ทิ้งโยนอะไรกันไป อุปกรณ์ทำเพลงไม่ต้องห่วงเลย
เงินชำรุดเอาไปแลกธนาคารได้
กีตาร์
ก็เรา
จริงๆ
ทำสักคอนเทนต์นะแต่ว่าหาเอาตังค์จากตรงนั้นเอาไปแลกธนาคาร
เอา ไม่แต่ผมอยากทำคอนเทนต์ไปดูของ FC กัน เยอะๆของ FC น่ารักน่ารัก เราก็จะถ่ายแบบเร็วๆนะมันจะติดอะไรก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้มีความคิดอะไรเราพูดถึงว่าเอามาแล้วก็เอามาทำความสะอาดเรามาเก็บดีๆกันเดี๋ยววันไหนไปทั้งแก๊งนี่แหละไปช่วยกันทำความสะอาดของที่
ใช่
FC ให้มาแล้วก็ดูกางเกงใน FC พี่ไม่หวงอยู่แล้วกางเกงในเสื้อยืดใครเอาไปใส่ได้เอาไปใส่
ใช่ผมก็ใส่กางเกง
มึงเนี่ยมึงควรจะมีบ็อกเซอร์ด้วยมึงนั่งแหกทีนี่คือเกงแม่งแหกรูอย่างเงี้ยไม่รู้จะอธิบายยังไง
ไม่คือผมว่าติด
มึงระบายความร้อนเนี่ยเหรอ
ไม่ผมติดแบบว่าพออยู่ที่สบายผมก็แบบว่าชอบใส่กางเกง
กูเลยอยากจะรู้จริงๆว่ามึงใช้ชีวิตยังไง
โอ้ยพี่อย่าส่งเงินพี่อย่าส่งเงินพี่
ทุกๆวันเนี่ย มึงทำยังไงวะไอ้ออฟ
ไม่พี่คือ
เวลากูนั่งระดับสายตาระดับ
มันก็ต้องชำเลืองไปมอง
โอ้ยแม่งเฮ้ยนี่มันรูโอกาสอะไรที่ไหนวะเดี๋ยวไปเอาบ็อกเซอร์
ไม่พี่
FC ให้ใส่แล้วก็เสื้อยืดเสื้ออะไรน่ารักน่ารัก FC ทำนู่นทำนี่เราก็เอากลับมาระดับหนึ่งอยู่
ขอแบบ เอาเป็นลายหัวใจที่เป็นหน้าพี่แน็กได้ไหมพี่แบบว่าตรงเป้าอะไรเงี้ย
โอ้ยเอาหน้ากูไปอยู่นั้นเลยเหี้ย
จริงพี่ผมว่ามันเฟี้ยว
เดี๋ยววันไหนไปกันวันไหนไปแล้วก็แบบว่าทำคอนเทนต์เล่นกันไปดูของเจออะไรที่มันเก็บได้เก็บอะไรที่ทำความสะอาดมาเก็บได้เก็บเป็นที่ระลึก
ซื้อของไงจะมีคนหนึ่งหายไปพี่ จะมีน้องออฟ
เอาแป้งไปหาตังค์อย่างเดียว
หาตังค์
เอาหาตังค์
ผมเดินมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
น้อง คือ
เนี่ยเวลามันเจอตังค์มันจะบอกว่าอะไรพี่ หมดอายุแล้ว
หมดอายุแล้ว
พี่
มุกนี้เลย
แบงค์ขึ้นลาแล้ว
แบงค์ขึ้นลา
เอาไหมผม
แบงค์ขึ้นลาพี่ไม่ต้องเอาพี่ให้ผมดีกว่าอะไรเงี้ย
ผมเอา
เหมือนกันเวลาแบบกินข้าวกับน้องน้องก็จะแบบว่าพี่ผม test ก่อนผม test ก่อนพี่เอ้ยพี่อันนี้เป็นยาพิษ
ไม่เผื่อใส่ตลอด
โคตรจังไรเลยเวลาแบบเจอของอะไรของกินดีๆนะไม่แบบพี่ผมว่ามันหมดอายุแล้ว <laughs> แล้วมันก็จะเอาไป ตลกดี คุยเล่นกันนะพี่ไปเตรียมของได้ครับ
ได้พี่ได้พี่ ก็เดี๋ยวสวัสดีครับทุกคนที่ยังอยู่กับเราวันนี้เรามาสนุกสนานกันนะฮะ ก็เราจะมาคุยกันเรื่อง
อ่า
อะไรเจออะไรเจอตังค์นะ
เรื่อง ปลาตาย
เอาปลาตายไหนปลา
ตอนแรกอะ ผมอย่าไปบอกพี่เน็กนะ
ทุกคนอย่าแคปไปบอกพี่แน็กนะฮะตอนนี้แบบว่าอย่าแคปไปบอก
ตอนแรกผมก็แบบ ใช่ อย่า เอาไปลงคลิปเลยเด็ดขาด
อย่าเอาไปลงคลิป
จริง
ไอ้พูดมา
แต่ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุอะทุกคนอะเพื่อผม <laughs> จริงอันเนี้ยอย่าไปบอกแล้วกันเมื่อไหร่
ว่าอะไร
เมื่อกี้เราจะพูดอะไรไปนะ
เอ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ อย่าไปบอกผม คิดกับพี่จ๊อบนะว่า นี่พี่จ๊อบ นี่ตังค์พวกนี้เดี๋ยวเราก็เก็บใส่เป๋าบ้างไม่ใช่แกรู้นี่
โคตรเหี้ยเลยสัส
ไม่มีใครรู้ แกไม่รู้หรอก แกตังค์เนี่ย
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
ตอนแรกก็แบบว่าความชั่วมันเต็มหัวเลย 90% แล้วแบบว่าผมก็ไม่รู้แบบว่าความดีมันนะแบบ อย่าดีกว่า
อ๋อ
คนเขาดีกับเราอะ
ก็คือเป็นทิป
อย่าทำเลยใช่ใช่แล้วก็เลยไม่ทำ
ก็เลยไม่ทำ
ก็หยิบ
ถึงแม้ว่าในใจจะอยากทำเอา
ใส่ กระเป๋าเลยหยิบใส่กระเป๋าเลย ใช่แล้วก็เอามาเป็นเงินกองกลางสำหรับพวกเรา
ทุกคนอย่าไปบอกพี่แน็กนะ อ๋อเอามาไว้แบบว่ากินก๋วยเตี๋ยว
มันก็คือสิ่งที่ดี เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวนี่ผ่านมาทุกวันเลย
เดี๋ยวมึงลองนึกสภาพว่า พี่แน็กมานั่งฟังมึงแบบว่าเนี่ยมึงอยากเอาเงินตรงนั้นมาเนี่ยมึงว่าแกจะรู้สึกไงวะ
ก็ อาจจะรู้สึกดีเพราะว่าไอ้ออฟมันเป็นคนดีเว้ยมันขโมยตังค์จากกูไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเพื่อนนะ
รู้สึกดี เอาเป็นคนเดียวเว้ย ดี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 ทำดีทำดีทำดี
ใช่ไหม
ทำดีทำดี
ผมทำเพื่อพวกพี่นี่แหละ
ทำดีเอ้ย
แต่ว่าผม
แต่คราวหลังไม่ต้องนะ
ก็เก็บใส่ธนาคารไว้บ้างแล้ว
อ๋อเก็บใส่นะครับมันเป็นคนอย่างนี้เนี่ยทุกคนอย่าแคปนะตรงเนี้ยอย่าแคปเลย นะฮะอย่าให้พี่แน็กรู้นะ
อย่าให้รู้เด็ดขาด
ฮะว่าเรามีตังกองกลางไว้กินก๋วยเตี๋ยว
ใช่ถ้า
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ